อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่หลวงปู่บิณฑบาตกลับมาถึงวัดแล้ว ขอนำบรรยากาศภายในวัดโป่งชัยให้กับทุกท่านได้รับชมกัน บรรยากาศยามเช้า แสงทองส่องฟ้าขึ้นมาหน้าผาสดใส เช้าวันใหม่ บริเวณวัดก็มีน้องเหมียวน้องไก่รอรับหลวงปู่กันอยู่ และมีงาน รอหลวงปู่อยู่ <laughs> งานใบไม้ร่วงเต็มเลยครับ ใบไม้ร่วงเต็มเลยมีเหมียวมารับหลวงปู่แล้วมีเหมียวมาช่วยหลวงปู่กวาดใบไม้เลยเหรอ น้องหนุ่มหล่อดำขาว ใครวิ่งมาน้องซับทวี ซับทวีจามจุลี จามจุลีมีใครอีกแพนด้าหนวด แพนด้าหนวดอยู่ตรงนี้ หลวงปู่แวะเก็บ ผักมาด้วยให้น้องเต่า ถือมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ไม่สะดวกถ่าย นี่เข้ามาถึงวัดแล้ว ได้ผัก กะหล่ำกะหล่ำ กะหล่ำปลีกะหล่ำดอกกะหล่ำดอกนะ กะหล่ำดอกยังไม่ออกดอก <laughs> ได้มาสามต้น เก็บมาสามต้นเดี๋ยวไว้ให้กระต่ายกิน เดี๋ยวเดินเข้าไปในบ้านดูน้อง เหมียวเหมียวในบ้านก่อน กอไก่ก็รอหลวงปู่อยู่เรื่องเหรอ ไก่ก็รอหลวงปู่อยู่ อยู่กันดีนะสบายดีไหมลูก ไก่หนุ่มไก่สาวไก่เจี๊ยบออกใหม่ก็มี ไก่เจี๊ยบออกใหม่ก็มีลองเจี๊ยบเจี๊ยบหน่อยนะ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบไหน เจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ตรงนี้หนึ่งเจี๊ยบ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียวบุญส่งกำลังเดินมาเนาะบุญส่ง ไปดูน้องเหมียวในบ้านใหญ่ก่อน ใบไม้ร่วงเต็มเลยโอ้โห กวาดไหวไหมเนี่ย จะกวาดไหวไหมนี่ ลูกเจี๊ยบมันก็มีออกมาใหม่ลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบมานี่อีกสามเจี๊ยบ อยู่ใต้เก้าอี้เดินไม่ต้องออกไปข้างนอกลูกนะเดี๋ยวเหยี่ยวกิน เจี๊ยบอยู่นั่นสามเจี๊ยบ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 อืมอืม อืม กุฏินี้มีใครอยู่รกหมดเลยใบไม้ร่วงลมพัดเข้ามา ลมพัดพาใบไม้เข้ามาร่วงเต็มหมดเลย กุฏินี้ตอนนั้น พระอาจารย์บุญธรรมอยู่ นี่อาจารย์บุญธรรมย้ายไปที่อื่นแล้ว อะไรลูก หืมเป็นด้านหนวด หนวดอ่อนนะ อยู่น้องเหมียวในบ้าน เอาผักมาให้กระต่าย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 กินผักกระต่ายกินผัก เข้ามาในบ้านแล้วใครรออยู่เจนวรัตน์ เจจินตลา ส้มขาวท้องท้องอ่อน นี่ใครบุญสม มีสุข นี่ใคร โชคทวีทรัพย์ นี่ใครสีสี สีรูปสี่ บุญชัย บุญชัยอยู่นั่นเหรอบุญชัย ใครร้องแง่ๆเนี่ย หืม ออกมาเดินข้างนอกมั้งมาเปิดประตูแล้ว <laughs> สุภานิกา ใช่ไหมไม่ใช่เหรอเจริญสุพรรษา พอสุพรรษามาเดินเล่นเหรอ สุพรรษาเดินเล่นดีกว่าเนาะ เป็นเหมียวผู้หญิงเดี๋ยว ไม่มีผู้ชายแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรื่องการผสมพันธุ์ สุขภาพเขาแข็งแรงดีไม่เป็นไรเนาะ น้องอะไรลูก ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่นี่นะปุยฝ้าย น้ำเพชร น้ำเพชรอยู่นี่น้ำเพชร ไปเข้าห้องน้ำตลอดเลยควักควักควัก มันได้เรียกชื่อไปหมดแล้วลูกเนาะ อ่าเดี๋ยวกูขอถ่ายรวมๆไปก่อนนะเพราะว่า มันมีหลาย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 อย่างต้องทำ ไม่ได้เรียกชื่อแล้วอันนี้มาดู ไปดูทางโน้นอีก เมื่อคืนนี้น้องกระต่ายออกมาอีกแล้ว วันนี้จะต้องมีงานหลายอย่างเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อน ไปดูรวมๆ <laughs> น้องอะไรลูกหนึ่งอนง หนึ่งอนงอยู่นี่ เต่าทองน้องมีบุญ ตอนมีบุญอยู่นี่นะกินผักแล้วนะผมเก็บผักมาให้ลูก ผักบุ้งนี่ก็มี ผักบุ้งของเขาก็มี ผักบุ้งในนี่ก็มี เดี๋ยวเก็บผักนี่มาให้กินด้วยกินด้วยกันเต่ากับกระต่าย น้องเต่าทองกินตรงนั้นแล้วเนาะ มีเมียกินไม่ได้ลูกเมียกินผักไม่ได้เดี๋ยวให้น้องกระต่ายเลย ให้กระต่ายกินนะมัน ใช่นะ <laughs> ชวนฝัน ชวนฝันใหญ่กับฝันเล็ก สีสีแว่นดำ สีสีลูกสีสีแว่นดำอยู่นี่เมื่อกี้สีสีลูกสี่เรียกจำผิดไป เรียกจำผิดไปแล้ว ใครนอนอยู่นี่ ใครนอนอยู่นี่ท้องเล็ก <laughs> ท้องเล็กกับใคร อ๋อนี่หนึ่งอนงเกี้ยงภูเรียกผิดอันนู้น หนึ่งอนงอยู่นี่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ ลายเหมือนเหมือนกันก็จำสับสน จำสับสนไปแล้ว มาด้านนี้อีกด้านนี้ ใครร้องแง่ๆนะ ขาวขาวเทาอยู่นี่ขาวเทา น้องมีสุขน้องหนึ่งเดียวอยู่นี่หนึ่งเดียว ให้น้องนี่ออกมานี่ละ สุพรรณษา สุพรรณษามาเดินเล่นแล้วเนาะ เล่นด้วยกันนะไม่เป็นไรหรอก อยู่ในกรงเขาอึดอัด ร้องโวยวายอยู่ มาข้างนอกดีกว่าเท้าเล็กกับบนด้านนู้นเท้าเล็กเด้อ เดี๋ยวหลวงปู่จัดอาหารให้นะลูกนะ อันนี้แม่ ดำหนวด ไม่ดำหนวดกับลูก สีสี หน้าส้มอยู่ในนี้ กินอาหารเม็ดอยู่จับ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  สุพรรณษา ภาษาเล่นกันดีนะลูกนะ เล่นกับเพื่อนๆดีๆนะลูกเนอะ ขายร้องเงี้ยๆมา เจดี เจดีเหรอ เจดีเขา อยากจะออกมาเนี่ยอยากจะออกมาหาสาวเนี่ย เขาเริ่มติดสัตว์แล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงปู่ไปทำมันลูกคนเลยค่อยออกนะลูกนะ กินข้าวกินน้ำอยู่นะลูก น้องนะน้อง เฮงเฮง เฮงก็แข็งแรงขึ้นแล้วเนาะลูกเนาะ กินข้าวกินน้ำลูกพักผ่อนด้วยมีน้ำมียาให้กิน กระต่ายน้อย กระต่ายน้อยเดี๋ยวปู่เอาผักมาให้ลูกเก็บผักมาให้ลูกนะ เก็บผักมาให้แล้วเก็บผักมาให้แล้วกินเลยจับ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  อันนั้นคือไปนั่งบนนั้นทำไมลูก หรือว่าเกิดลูก คลอดลูกแล้วเหรอ ใช่ไหม ปู่ไม่ได้เข้าไปดูในนู้น ไม่รู้ว่าตรง กองใบไม้แห้งนั้น คลอดลูกหรือเปล่าเขาไปนั่งเฝ้าบนนู้นเนี่ย มาเรามากินอาหารแล้ว มากินอาหารแล้ว <laughs> คือไปนั่งบนนั้นเลย เรามากินผักนี้แล้วกินผักนี้แล้วเร็วเร็วเนี่ยมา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  กินอยู่ด้วยกันนะจุ๊บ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  กินอยู่นี่เลยหลวงปู่ดูดูน้องแมวกันนะ เหมียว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  ข้าหลวงปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้กันนะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มี ความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ให้ความรักให้ความห่วงใย จัดส่งอาหารของกินของใช้มาให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินเพื่อชีวิตอัน สุขสมบูรณ์ขอขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุอายุวโนสุขังพลัง